ยี่สิบห้าองศา สไตล์ของจีนสวยงามถูกไดโนเสาร์ประดับอยู่ มาเมืองจีนข้านี่เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความรู้สึกไปหมดแต่พี่น้องทั้งเสาทั้งหลังคานั่นหล่อด้วยทองสำริดทั้งหมดตั้งสามร้อยแปดสิบตันใกล้ๆกัน เป็นดำๆมันสิล่ะเพราะว่าเป็นทองสำริดแต่พี่น้องเด้อไม้ต้นนี้อายุสี่ร้อยกว่าปีพี่น้องเอิ้นว่าต้นไม้จักรจี้เนาะมีฉากหลังหรือ background นี่เป็นคอนโด โอ้สุดยอดสุดยอด เปิดไฟล่ะซองล่ะงามเลยล่ะ สวัสดีกันยามมื้อเช้าพี่น้องทริปนี้เข้าสู่โหมดลุงพาเลาะ เต็มตัว เดินทางมื้อนี้ก็จะจากสุวรรณภูมิ ไปถึงคุนหมิงพี่น้องทริปนี้ใช้เวลาเดินทางอยู่ อ่าหกมื้อกับห้าคืน ซึ่งจุดหมายปลายทางเฮาจะไปเบิ่งหม่องไฮไลท์ก็คือ อ่าภูเขามังกร หิมะ เดินทางคุนหมิงตาลี่ ละกะ แช่งกีฬา ยี่เจียง หกมื้อ กับห้าคืน ใครไปเที่ยวน้ำลุงมาไปน้ำกัน โดยการกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็จะได้ไปน้ำลุงทุกทุกทุกคลิปจนจบทริปนี้หกมื้อกับห้าคืน มาไปเที่ยวกับลุง กินอาหารเช้ากันเรียบร้อยก่อนขึ้นเครื่องบินพี่น้องร้านอาหารของเก่าเลยแหละ ศูนย์อาหาร สันล่าง สนามบินสุวรรณภูมิ คนหลายคักพี่น้องเอ้ย เช็คอินก็จะไปเช็คอินออนไลน์ เช็คอินออนไลน์ มีปัญหาพี่น้องเครื่องก็ได้ หลายเครื่องมีปัญหา ลุงแห่งบ่เก่งภาษาอังกฤษ <laughs> ใครเราเพื่อนร่วมทาง เดินทางไปนำกันเนี่ยเพิ่นเฮ็ดให้เนี่ย คนหลายคักพี่น้องเช็คอินสายพานก็ยาก
กระเป๋าท่านพ่อกี่ใบ
ขอบคุณครับ เช็คอินเรียบร้อยพี่น้องเอาเพื่อนร่วมเดินทางของลุง นี่ลูกสาวคนสวยแจ๋วแหววแจ๋วแหวว คุณยายแสงทอง อันนี้น้องสาว อันนี้ จ้าฝูง อันนี้จ้าฝูงจ้าฝูงผู้นำทางขาดขาดผู้นี้ไปไสบ่ได้ <laughs> นี่คือเพื่อนร่วมทางของลุงในทริปนี้หาคนหาชีวิต ผู้โดยสารขาออกพี่น้อง ต่อแถวกัน มีตั้งแต่ใดคนต่างประเทศพี่น้องย่างรวยๆว่ามันคนไทยเด้มันจะคนต่างประเทศ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นชาวต่างต่างต่างประเทศ เดินทางออก ผ่านต่อหม้อเข้ามา ห้องผู้โดยสารขาออกเลยพี่น้อง อาจจะไปขึ้นเครื่องบินเนาะ สี่เจ็ด ประตูสี่เจ็ดเกตสี่เจ็ด หลายพี่น้องเอ้ยคนไปท่องไปเที่ยวเดินทาง เฮียนมีบ่พากันอยู่ <laughs> จากดอนเมืองจะเดินทางเข้าไปสู่นครคุนหมิง สายการบินไทยพี่น้อง ไปข้าวนี่นี่ลุงนี่บ่มีเงินหยวนติดตัวติดกระเป๋าจักหยวนเลย <laughs> เพราะบ่ได้แลก เพราะว่าบริการทั่วเขาบริการให้หมดกวนกูแนว นอนเรื่องอยู่เรื่องกินเรื่องที่พักที่เช่าเรื่องค่ารถค่าล่า ในราคา สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท มานี่ เอาไปลบภาพความจำเก่าๆบางดูของเมืองจีนลุงเคยมาตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วเนาะเคยไปปักกิ่งประมาณสิบสาม สิบสี่ปีที่แล้ว กลับไปสิบสองปันหน้าประมาณสิบปีที่แล้ว กลับไปข้าวนี่เนี่ยไปคุนหมิง ต้าลี่ แช่งกีฬาแล้วก็ลี่เจียง มันจะเป็นแบบไหนนะ เนาะ ไปผู้ใดสิไปกับลุงมาติดตามมันกันเด้อกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปเที่ยวกันกับลุงไปหาเลาะลบแดดบ้านเฮาซะก่อน <laughs> ไปข้าวนี่นี่ หกมื้อกับหาขึ้น
พาท่านพ่อมาซื้อกาแฟนะคะท่านผู้ชม แซ่บบ่
ฮ้อน
โอ้ย
บ่แซ่บหม่องมันราคาแพงนี่ล่ะร้อยสามสิบห้าบาทแก้วหนึ่ง
ปาด
นี่นี่นี่แก้วเลยร้อยสามสิบห้าบาท เราซื้ออยู่น้ำปั๊มน้ำมันเนี่ยสี่สิบกว่าบาทห้าสิบบาทเท่ากับว่ามันแพงมาฮอดนี่ร้อยสามสิบห้าพี่น้อง <laughs> ไปไป
ไปนำทาง ให้ท่านพ่อเป็นคนนำทางเด้อ
ระหว่างเข้าเกต
ระหว่างเข้า
ดื่มกาแฟรอ
ใช่แล้ว ส่วนท่านแม่กับคุณยายก็ เดินล่วงหน้าไปก่อนแล้ว
ดิวตี้ฟรีพี่น้อง แต่ว่าเนี่ยมันบ่แม่นดอกหมองว่านั่น ปลอดภาษี ลุงว่ามันจะมีแต่แนวแพงๆไว้ถามอิหยังก็ได้ <laughs> อุ่นใจพี่น้องที่ได้ขึ้นเครื่องบินลำบักใหญ่ไม่เอี่ยมพร้อม <laughs> ยัน มันได้ขี่ลำหน่อยๆนี่ลำบักใหญ่อุ่นใจอยู่ ตกหลุมอากาศก็บ่แห้งนะลำใหญ่ๆเนี่ย เลขที่นั่งห้าสิบห้า อี พี่น้อง คาดว่าคนนี่เต็มลำเลยล่ะ ใช้เวลาสองชั่วโมงและแล้วก็มาถึง คุนหมิงช้างฉุย กำลังจะเข้าตมนะครับ ตรวจผ่านตมสนามบิน อ่า คุนหมิงช้างฉุย ออกมาแล้วพี่น้องอากาศเย็นสบาย ยี่สิบห้าองศา สนามบินบ่ใหญ่พี่น้องแต่ก็ สไตล์สไตล์ของจีนสวยงาม ข้างหน้านี่ก็สิมีกระดูกไดโนเสาร์ ประดับอยู่ มาเมืองจีนข้านี่เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความรู้สึกไปเบิดล่ะพี่น้อง สะอาดสะอาดบ่มีขยะบ่มีอิหยังแม้แต่นิดเดียวเลย ปกติแล้วเนี่ยต้องมาสิบกว่าปีขึ้นหลังเนี่ยโอ้ มันสิบ่เป็นจังซี่บัดนี้ไปเศษขยะพวกก้นบุหรี่หยังต่างๆจะเต็มไปเบิด แต่มาคราวนี้นี่เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดลุงไปเบิดแสๆเลย นี่เพิ่นสิมีคนงานคอยกวาดกวาดอยู่ตลอดเวลาอย่าง วน เบิ่งขยะบ่ให้มีแม้แต่นิดเดียว นี่คือพนักงานทำความสะอาดประจำสนามบินของเพิ่น ลมเย็นสบายพี่น้องอากาศยี่สิบห้าองศาสนามบิน ก็ มีรถบัสรับส่งพี่น้อง จากสนามบิน
อ่าผมชื่อชื่อไทยชื่อสมรักนะ ไม่ได้คนไทยนะคนจีนนะครับก็เป็นไกด์ดูแลท่านนะครับภายในหกวันที่อยู่ในประเทศจีนนะครับก็วันนี้อากาศดีเนาะมาถึงแต่ว่าถือว่าไวเลยนะไม่ต้องวีซ่าเนาะ นะครับเมื่อก่อนนะวีซ่ากรุ๊ปวีซ่าอะไรมาตอนยื่นคิวยื่นแถว อยู่เข้าคิวเข้าแถวกันนะครับท่านนะฮะนะครับก่อนจะออกมาทีก็อย่างน้อยก็สองชั่วโมง นะครับแต่เรารอกระเป๋าด้วยอะไรด้วยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ปกติแล้วไวขึ้นนะครับ
เดินทางมาถึงทางเขาชม พระตำหนักทองสำริด พี่น้อง ที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ราชวงศ์หมิง ทั้งเสาทั้งหลังคานั่นหล่อด้วยทองสำริดทั้งหมดตั้งสามร้อยแปดสิบตันเป็นพระตำหนักเป็น ตำหนักที่ใหญ่ที่สุดของเมืองจีน เป็นที่เคยเป็นที่พำนักของอู สั้นกุ้ยขุนศึกผู้ ขายชาติว่าซั่น ทางขึ้นพระตำหนัก เป็นภูเขา ลาดชันขึ้นไป ก็เดินเมื่อจักหน่อยพี่น้องแต่จริงๆแล้วเพิ่นก็มีรถ กอบรับส่งอยู่ แต่เนื่องจากว่าคนหลายรถหน่อยเนาะ ผู้ใดแข็งแรงพอก็ต้องย่างขึ้นเอาเอง คันบ่ไหวก็ขึ้นรถกอบไป นี่มีรถกอบรับส่งอยู่ แต่บ่เพียงพอ ต่อนักท่องเที่ยว ทางเดินขึ้นมาก็ ข้างกำแพงไอ้ข้าง ทางย่างก็จะเป็นกำแพงพี่น้อง สร้างขึ้นมาพร้อมๆกับตำหนักสมัยราชวงศ์หมิงมื้อนี้อากาศเย็นสบายเย็นสบาย ยี่สิบห้าองศา ใกล้บอกว่า อ่าเป็นฤดูร้อนแล้วอาจารย์เข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว อ่า ฤดูร้อนทั้งนี้เนี่ยสูงสุดก็บ่เกินสามสิบองศาว่าซั่นพี่น้อง ลุงเริ่มเมื่อยแล้ว <laughs> บืนขึ้นภูเขา เสียงที่บ่อยากมีละเมื่อยแล้ว นี่คือบริเวณพี่น้อง สภาพทั่วๆไปของ อ่าอาณาบริเวณพระตำหนัก จินเตี้ยน ระหว่างทางเดิน เข้าไปพี่น้องเบิ่งสภาพไปเรื่อยๆทางเดินเข้าไปหาพระตำหนัก ประวัติศาสตร์จีนนี่มีความเป็นมายาวนานหลายพี่น้อง ไล่กันไปไล่กันมาฆ่ากันยับเหมือนกันนะครับ ลบกันไปไล่กันมาฆ่ากันยับ ประวัติศาสตร์จีนโอ้ยยาวนานหลายพี่น้องเอ้ย ลุงนี่เว้าสู่ฟังบ่เบิดบ่ทันดอก เพราะว่ามันยาวเหลือเกิน เนาะเอาไปว่า อ่าหูแต่ว่าสร้างขึ้นมาในราชวงศ์หมิงกันแล้วกัน ตำหนักนี่เป็นตำหนักที่ใหญ่ที่สุด ของประเทศจีน ถ้าเบิ่งไกลๆพี่น้องเบิ่งไกลๆก็ เป็นดำๆมันสิล่ะเพราะว่าเป็นทองสำริดพี่น้องเด้อ ข้างในก็จะมีเทพเจ้า อยู่นี่พี่น้อง พี่น้องเชื่อบ่ต้นไม้ต้นนี้อายุสี่ร้อยกว่าปีพี่น้อง ต้นน้อยๆนี่ คนมาลูบนี่จนว่าเหลี่ยมม่องๆ เออเอิ้นว่าต้นไม้จักรจี้เนาะ สมัยก่อนนี่อ่า คนมาลูบนี่ต้นสิสั่นไหวใบสิสั่นไหวนะแต่ตอนนี้นี่บ่สั่นบ่ไหวแล้วล่ะเพราะว่าเขาโอนเอียงไปแล้วมันก็เลย มี อ่าหินมาค้ำยัน ต้นไม้ก็เลยบ่สั่นไหวแล้วตอนนี้ นี่คือต้นไม้ จักรจี้พี่น้อง นี่คืออาวุธของจริงแท้ๆของอูซันกุยพี่น้อง หนักเป็นสิบสองกิโล แสดงว่าผู้ใส่นี่น้ำหนัก ร่างกายกำยำแข็งแรงมากตัวใหญ่มาก อันนี้คือของแท้ๆแล้วพี่น้องได้ว่าเป็นของ จำลองขึ้น อันนี้คือกระบี่เจ็ดดาว ที่อูซันกุยได้สร้างให้กระทำขึ้นโดยทองสำริดพี่น้อง บ่รู้ว่าน้ำหนักหลายส่ำใด ตอนมาสร้างพระตำหนักนี่ก็เลยให้สร้างกระบี่ อ่าเจ็ดดาวเล่มนี้ขึ้นมาเนาะ นี่คือกระบี่ดั้งเดิมว่ามันกระบี่อ่าลอกจำลองขึ้นมาซื่อๆ ชมพระตำหนักแล้วย่างลงเขาพี่น้อง สบายสบายจักหน่อยบัดนี้ ดีแต่ว่าอากาศมันบ่ร้อนอากาศเย็นพอดีพอดี มาถึงสวนสาธารณะพี่น้องเป็นสวนสาธารณะ น้ำตกสวนสาธารณะหมองนี่เขาเอิ้นเนาะ ของมณฑลยูนาน เมืองคุนหมิง พี่น้อง นี่คือน้ำตก ที่ใหญ่ที่สุด ของเอเชียที่สร้างขึ้นด้วยน้ำมือของมนุษย์ ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองนครคุนหมิง มณฑลยูนนานประเทศจีน ซึ่งมีฉากหลังหรือ background นี่เป็นคอนโด อยู่ใจกลางเมืองนะพี่น้องเนาะเป็นสวนสาธารณะ เสียดายบ่ได้พาเข้าไปถ่ายใกล้ๆน้ำตกนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเวลาหน่อย บ่ได้เข้าไปมุดใต้ น้ำตก นี่คือน้ำตกกับใจกลางเมืองนครคุนหมิงซึ่งสร้างขึ้นด้วยน้ำมือมนุษย์นะพี่น้องเด้อบ่มันอ่า อ่ามาเป็นธรรมชาติมีความกว้างนะครับ สี่ร้อยเมตรมีความสูงสิบสองเมตรครึ่ง เป็นน้ำตกที่เป็นน้ำไหลมาจากภูเขา ที่อยู่เหนือเมืองคุนหมิงขึ้นไปพี่น้อง นี่คือมนุษย์สร้างขึ้นใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย มาถึงประตูไก่ยกแล้วพี่น้อง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองคุนหมิงเนาะ มองนี่เป็นศูนย์กลาง ของเมืองคุนหมิงนะพี่น้องนอกจากมีประตู ไก่ยกแล้ว ก็ยังจะมีประตู ม้าทองเอาพาไปเบิ่งไกลๆพาไปเบิ่งไกลๆ ประตูม้าทองสิอยู่คู่กันกับประตูไก่ยกที่ไปที่มาของประตูไก่ยกกับม้าทอง ก็คือ เมืองคุนหมิงมีภูเขาอยู่สองลูกพี่น้อง ภูเขาลูกหนึ่งก็คือภูเขาม้าภูเขาลูกหนึ่งก็คือ อ่าภูเขาไก่ เลยเอาสองภูเขานี่มาเป็น สัญลักษณ์ของเมืองคุนหมิงเนาะ มาสร้างประตูซุ้มประตูไว้สองซุ้มก็คือประตูม้าทองกับประตูไก่ยกเอามาเบิ่งสภาพเมืองคุนหมิงพี่น้องนี่คือใจกลางเมืองแท้ๆเลยนะนี่เด้อ นี่ พัฒนาอย่างรวดเร็วพี่น้องเมืองจีน ซึ่งเขาเคยหูจักตั้งแต่สมัยก่อนว่าเมืองจีนนี่บ่ค่อยเจริญเนาะบ่เจริญบ่รุ่งเรืองแต่เดี๋ยวนี้บ่แม่นล่ะพี่น้องความคิดนั่นเนี่ย ต้องทิ้งไปแล้ว นี่คือความเจริญอย่างก้าวกระโดด ของประเทศจีนนี่ขนาดว่าเมืองคุนหมิง บ่ได้เป็นเมืองหลวงของประเทศจีนนี่พี่น้อง เป็นเพียงเมืองหนึ่งของมณฑลยูนนานเท่านั้นเองเนาะ ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เจริญหลายกว่านี้ล่ะครับพี่น้อง นี่ขนาดว่าเป็นเมืองนอกอยู่ชายนอกๆออกมาอีกคนต่อไป บ่ได้เป็นเมืองหลวงของประเทศจีน นี่คือความยิ่งใหญ่ความเจริญ ของ ประเทศจีน ระหว่างทางเข้ามาห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ มันจะเป็นตอกซอกซอย มีความเจริญรุ่งเรืองหลายพี่น้องประเทศ นี่ครับคุนหมิงดินี่ บ้านเมืองก็สะอาดสะอ้านภาพเก่าๆที่คนทั้งหลายทั้งปวงเคย อ่าเห็นเคยได้ยินได้ฟังเนี่ย ต้องถูกดีลิทพี่น้องถึงถูกลบออกไปหมดจากสมองจากความทรงจำจากการได้ยินได้ฟัง อันนี้คือขนาดเมืองคุนหมิงนี่นี่ ว่าได้เป็นเมืองหลวงเมืองใหญ่วันเถาะ สภาพการใช้รถใช้ถนนพี่น้องเขาก็สิมีทางสำหรับใช้ให้มอเตอร์ไซค์เนาะมอเตอร์ไซค์นี่บ่ได้เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ใช้น้ำมันนี่พี่น้องเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทั้งหมด นี่ รถยนต์ก็คือกัน ครับที่จอดใส่ลายอยู่นี่นี่นี่เฮาเห็นอยู่นี่ ก็คือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพี่น้องสามารถเช่าได้ สีเขียวสีอ่าฟ้าสีเหลืองนี่สามารถเช่าขี่ได้พี่น้องโดยการสแกน สแกนแล้วก็ขี่ไปเลยเนาะจ่ายเงินขี่ไปหลายส่ำใดขี่ไปหน่อยส่ำใดก็ ขี่ไปได้เรื่อยๆพี่น้อง ฮอดหม่องจอดก็จอดถิ่มไว้ แล้วก็สแกนจ่ายเงินแล้วก็จบแค่นั้นเองเนาะนี่ รถแท็กซี่รถมู่นี่ ก็สิเป็นรถ อ่าที่ เป็นรถทั้งใส่ไฟฟ้าทั้งใส่อ่า น้ำน้ำมันพี่น้องโดยการสันดาปเนาะคันป้ายสีเขียวๆ เขาก็จะเป็นอ่า เป็นรถรักโลกว่าง่ายๆเป็นรถที่ใส่ไฟฟ้าแต่ป้ายสี อ่า ฟ้าฟ้าอยู่นี่ก็สิเป็นรถที่ใส่น้ำมันใส่กันสันดาปอยู่วันต่อไป นี่คือประเทศจีนพี่น้องเมือง คุนหมิง ถ้าสังเกตดีๆรถยนต์โดยส่วนมากแล้วเนี่ยเขาสิลดกระจกลงพี่น้องเขาสิบ่เปิดแอร์ เนาะเพราะว่าสิเป็นรถแท็กซี่รถส่วนตัว โดยส่วนมากเลยสิลดกระจกลงหมดเพราะหยัง เพราะว่าอากาศบ้านเขามันดีมันเย็นสบายเนาะแทบสิบ่ได้ใส่แอร์รถยนต์เลย ตอนค่ำก็จะเริ่มมีคนพลุกพล่านพี่น้องทั้งนักท่องเที่ยวทั้งคนพื้นถิ่นนี่แหละเนาะ ย่างหาเลาะซื้อของ ข้างๆถนนนี่ก็สิมี อ่าของว่างขายคืออยู่บ้านเฮานี่แหละ นะครับ เขาบ่ให้ว่างขายตลอดเขาให้ว่างขายเฉพาะยามมื้อแลง กลางคืนคล้ายๆเป็นถนนคนเดิน คำมาเปิดไฟแล้วสวยงามคักพี่น้อง นี่ประตูมาท่องนี่ โอ้โหสุดยอดสุดยอด ประตูไก่ยกกะงามพี่น้อง เปิดไฟละซองละงามเลยล่ะ ระหว่างล้อรถ พาชมเมืองคุนหมิงตอนค่ำมาพี่น้อง เบิ่งแสงสีเมืองคุนหมิงใจกลางเมืองคุนหมิงเลยล่ะนี่
我只是来杯子，喝可乐，喝啤酒，我不上杯子。我喝完。
อันนี้มีเครื่องดื่มของประเทศจีนแนะนำพี่น้องเป็นเบียร์จักยี่ห้ออิหยังดอกนี่ <laughs> เอาสิเสียมลองเบิ่งมันสิแซ่บคือเบียร์ไทยบ่ ได้ห้องพักเลขที่ หกสามหกอยู่ชั้นหกพี่น้อง โรงแรมลองเวโฮเทล เตียงคู่สะอาดสะอ้านดีพี่น้อง หนานอนหนามาพัก นี่ห้องน้ำเป็นกระจกสามารถมองออกมา เห็นห้องนอนห้องนอนมองเข้าไปในห้องน้ำเห็นเลย นี่ โอ้ห้องน้ำสะอาดดีนะพี่น้องเอ้ย นี่ ฝักบัวมีน้ำอุ่น เรียบร้อยเรียบร้อย มีไดร์เป่าผมไว้ให้ด้วย อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตามจริงตั้งใจว่าหลังจากกินข้าวสิไปย่างถนนคนเดินเนาะไปสตรีทฟู้ด ว่าจะพาไปหาซิมมัน เนื้อนั่นจามมะลี่ กับแนวกินต่างๆของเมืองคุนหมิงมันเป็นแบบใดสันเด้ แต่ว่าฝนฝนตกบาดนี่พี่น้องเอ้ย ฝนตกแห้งเติบก็เลยบ่ได้พากันไปเลยเข้ามานอน <laughs> มาฮอดโรงแรมนี่ค่ำพี่น้องเป็นโรงแรมระดับสี่ดาว เลยบ่ได้ถ่าย ป้ายโรงแรมบ่ได้พายถ่ายโรงแรมให้เบิ่งแต่ก็ดีอยู่ดอก อืม ก็ดีอยู่ถือว่าเป็นโรงแรมที่ ใหม่สะอาดสะอาดเนาะเป็นตามาพักอยู่ห้องก็บ่ใหญ่ปานใดดอกห้องพอดีพอดีนี่ล่ะ อืม เตียงคู่ สรุปแล้วว่ามื้อนี้เนี่ยบ่มีค่าใช้จ่ายหยังจักบาทพี่น้องเพราะว่าเที่ยว เต็มมื้อเลยมื้อนี้ เลาะเต็มมื้อเต็มแม็กเลยวันต่อไป เที่ยวไสแน่น่ะเดี๋ยวลุงสิเรียบเรียงเป็นคลิปเนาะเป็นตอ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 นเป็น อี พี ให้เบิ่ง สำหรับเมืองคุนหมิงมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน มื้ออื่นเช้าพ้อกันใหม่เดินทางขึ้นรถไฟความเร็วสูงไปพูนบาดในเมืองตาลี่เนาะ <laughs> ติดตามไปเด้อพี่น้องติดตามไปเด้อกดติดตามบ่ยังพลาดได้ติดตามมาแล้วกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ พอดีลุงลงคลิปไปใหม่ปั๊บมันก็สิกระดิ่งแจ้งเตือนมันก็สิขึ้นไฟแดงแมบขึ้นมา เตือนให้เฮา กดเบิ่งจะได้เบิ่งไปเที่ยวไปหาเลาะกับลุงเนาะ หาเลาะเล่นเลาะเที่ยวไป มื้อนี้คืนนี้ นอนซะก่อนพักผ่อนพักผ่อนเอาแห้ง สวัสดีครับ